พี่น้อง ผลกวดแล้วแล้วออกมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาตลาดพี่น้อง ผลกวดยายก็ไขมันขึ้นหน่อยนึง แล้วก็เมื่อยนำก็สิเมื่อยนำเราคิดเราเครียดแหน่แหละพี่น้อง เลือดก็แต่มากดสุก่อนนะยี่สิบหกบัดนี้ก็ขึ้นสามสิบก็เจ็บลำไส้เนาะที่เราถ่ายเรายังไงคือลำไส้ก็เอายามาให้กินทางใดเนาะเอาหยังเด้มื้อกินบัดนี้ไปลัดทางนั้นก่อนป้าอีพ่ออีแม่เกือบบุดแต่เราจืดเราเหลืองนี่เป็นน้ำหยังเพิ่นตกใจพี่น้องเพราะว่ามาสุดก่อนเลือดยี่สิบหกมาสุดนี่ยันเลือดตกอีกยันได้เพิ่มเลือดกับตัวเองก็จืดตัวเองก็เหลืองแน่จืดคือคนบ่มีเลือดนี่เด้พี่ป้าป้าแปดโมงครึ่งเอาหยังเอาหยังมากินแม่
ปันปังหมูปิ้งปลา
เอาอันนี้บ่
มาเลือกเอาแม่ ลุกไปเลย
มาเบิ่งดูหมากไม้หมากตอกแม่จะสิกินหยังห้องท้องแม่จะทันได้กินข้าวจะสิกินหยัง
ไม่ได้ทำกับปุ่นอีหยังก็ดี
เมี่ยงโคนได้นี่นะ
เนี่ยนั่นก็สิ
เอาไปกินกับปลานะพาก่อนเดี๋ยวก่อนลูกซีนอย่าลืมเด้อหมายตาเอาบ่ห้องท้องนี่จะสิกินหยังห้องท้องส่วนกินข้าวกับบ่กินหอมตะบังหุงเด้เด้มังคุดโลเท่าไหร่
มังคุดนะสามสิบงามๆมาใหม่ๆ
เอาบ่แม่อันนั้นไหมเลือกอันนั้นไหม
อาจังโล
โลนึงสามสิบ
หากะมาฮอดเด้หากะถอกอามันให้แน่
เอาโลแล้ว
มาเงาะเลยจ้ะ
หากะถอกใหม่ๆ
ตัวน่ะตัวน้อยบ่ มึงเงาะโลเท่าไหร่
มังงอโลสี่สิบอาจังโลมังคุด
เอาแนวละโลเนาะ
เออเออ
เอาแนวละโล
หมาเงาะ
หมากน้อยแล้วจังแซ่บงามอยู่บ่เงาะนี่เงาะกับหมากบ่ใหญ่เนาะ
มันมารุดนี่แหละมันมาเป็นลา
หน่วยใหญ่เปลือกจากนาได้หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเปลือกบาง
แม่น
เขาขายคือมีแต่สามโลร้อยบาทหนึ่งวะ
ขึ้นเลยเด้เมื่อในสั่งสวรรค์ก็ยังบ่ได้อันนี้มาแต่หมก
เอาโลหนึ่งพอแล้วหรือยัง
ยังเถอะ
จังวะ
มันเบาของเรา
อ่ามันเป็นน้ำปาก
ตื่มให้หน่อยเด้อ อ่ะยังบ่ฮอดนะ
ปากมันตก
อ่าลงไปเลย
พี่น้องยายมาแล้วก็นอน ไปฮอดตลาดมากินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนโอ้ยคนงานล่ะ บ่มาแล้วว่าซั่น ทางนั้นก็หิพาหิพาอยู่ อ้าวว้าวแหว่งๆผัดกล้องบ่เปิดเคยเลยได้
เอ็ม แพแพรอ
ปุกประแดกข่อยเด้
พักนี้ซื้อมา
แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยใส่กระดูกงัว
ใช้น้องได้เลย ใช้น้องได้
น้องลงไปสอบไม่เรียกบ่จักลูกไม่เอิ้นไม่เรียกไม่เรียกแล้วมันก็ไปสอบได้นะแล้วนอนนะให้แล้วพักผ่อน พอเคี้ยวเด้
โด โดจ้าตานม
นอนเบอร์สอง
เออ
โอ้ยนอนไปทางกระดอกเหี้ยจะเด้
นอนนอนแต่เข้าไปเขาห้องน้
ข่อยกินแก่ได้ข่อยน่ะได้
แม่ไปคือฟัง
พอแล้ว
คือทำแม่บ่มีแบตมีสากฟ้าไว้อยู่
แกจำยายได้
โอ้
จำพ่อใหญ่เคี้ยวกินพอดี
แล้วมันกินบ่
อืม
นี่สองสาม มันก็นั่นแหละก็นั่นแหละเดี๋ยวเนาะไม่ใช่
เออใช่ใช่
มาเลย
ว้าวแล้วห้ากระช่างมือเช้านี่คือสิได้ไว้แท้บ่ เก่าดันพวกมันเข้าสิส่งบินมาเนี่ย
โอ้ยเฮาสั่งโค้งเราคือบริยาสอบมือเดียวก็มา
พักผ่อนบ่ นอนรับบ่
สมมุติเนาะเฮาสั่งเฮาสั่งอันอันสมมุติเนาะ
รับก็รับแล้ว
เฮาสั่งมื้อนี้มื้อแรกมื้อออกเฮาทงเฮา
ก็บุ มีแล้วของทำได้บ่
น้องก็บ่นึง หักตอนหน่อไม้นี่บ่มีตอนถึกใจพ่อใหญ่จ้อยเด้อ
ง่ายอ่ะ
กระตุกจนเบิดโอ้ยไข่นกกระตุง ลงไปแล้วก็ถือแต้นตอด อ้าเด้อ ขากอีหลีเว้ย
ไปลงมาในหน้าลงมาในหน้าผู้เจ้าน่ะเดี๋ยวนี้นิสัยเนาะ อุ้ยเอื่อยบ่ลงมาก็จะหานว่าโอ้ยคือสิย่านใช่น่ะ
อย่ามาด่าคนขี้เกียจ
แม่ฮะบ่ให้เจ้ากินได้แกงหน่อไม้ให้เจ้าไปขยะบ่ได้ เจ้ากินหน่อไม้โลด
บ่ให้ท่าคนผิดที่ว่าซะเนาะ
อืม มันยังว่ามันโอ้ยถ้าคนผิดแล้วมันเว้าอยู่
อะไรไอ้ด้วยที่บ่มาบ่
บ่เห็นเลยเดี๋ยวแต่เช้านี่
มันลุกมันไปเลยบ่จอย
ไปในพ่อก็เห็นอยู่แล้วมันไปนำโจร
อยู่พูดแล้ว
มันบ่มาว่าคือนอนบ่มานั่นแหละ
อู้เจ็บปากเนี่ย
เรื่องงานส่งนะเหี่ยวใช่บ่
อืม
เอาอีบ่พักบัวละพาสิลงไปเก็บ
เอาขึ้นมาเลยเฮ้ยของเฮามัน ซีมคะแนนเด้อแกงมาม่าเนี่ยเจ็บปากบ่ฮู้รสชาติซ้ำนี่
นี่
ไปซีดูแถว
มาซิมให้นะ
ที่ปัก
เจ้ เออยังว่าพอจะ
เลี้ยงงัวแต่นั้นนะ
เรียกงัว
เจ้าพิษแต่ยายท้อง
กล้องก้นมาใส่กล้องนะ
หัวตัวนี้ เทลงไว้ใช่ไหม
อะไรไปลงจะต้นอีกคนนี่แหละ เอาไปลงก็ป่า
อืมพี่น้อง
ไปลงอยู่แน่บ่มาก้าบ่
ผักขะแยะ พี่น้องรู้สึกว่าถ่ายคลิปบ่จบตั้งแต่มื้อพายายไปหาหมอ มาแล้วก็แกงหน่อไม้ สู่คนงานกินมื้อนั้น
ตัวเหล่าไว้
แล้วก็สิมาสืบต่อถ่ายให้มันจบ
ตัวไป
ยังบ่ได้พักเลยดอกพี่น้องซักเครื่องซักของ ซักเครื่องซักเสื้อซักผ้า โอ้ยโอ้ยสบายดีปะลุงดูลูกเฮ็ดได้ อืมสบายดีปะลุงเออจ้าจ้าไป ไปย่างน้ำเขาผู้ เดี๋ยวมันนำสกปรกมงปลายบายยังอันไข่หอยสลีนะเดี๋ยว ไปหน่อยไป เขากับเป็ดแห่พี่น้องเอ้ยค้างไว้แล้วเป็ดเฮายังเป็ดเขา ถ่ายคลิปมันจบก่อนนะเด้นะเด้นะเด้เดี๋ยวมันมีชีวิตอย่าเฮ็ดแต่มันป้ามันปล่อยมันไปคือชีวิตไผชีวิตมัน อืม
เฮ้ย
อย่าเหลียบไปหาเห็ดอ้าตีนเหยียบยังได้เนาะก็เจ็บเด้ ว่าสิไปเลี้ยงงัวพี่น้องพ้นผตกมาผัดสิเอาลูกบ่แพ้ ก็บ่มีผู้อยู่เฮือนแน่นี่ป้าไปบ่ได้ เขายายเป็นยังวะ ถ่ายคลิปมันจบก่อนพี่น้อง ป้าผักแว่นขึ้นแล้วมันหักแล้วมันไก่เฮือนโพดมันกินบ่แซ่บ ก็ลูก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 เอา ไปไปย่างลงไปซอยเมืองเขาไป
จุดโต๊ะเนาะ ยังก็เปื่อนปะ โน่เลือดกำลังจะตามหนีระดับ
อืม จักถ่ายคลิปได้แหละ ไปหาหมอมือน่ะ ถ่ายคลิปเรื่องแล้วมาขายถ่ายคลิปสองแล้วบ่จบมาแกงหน่อไม้ก็ยังบ่จบอยู่พี่น้อง
เฮ้ยเชี่ยวเพื่อน
<laughs> ดำนาแล้วว่าซั่น ยังสองให้พี่น้อง ไปไปไปอย่าปากอย่าปากเออ เดี๋ยวหันได้เหยียบกกเข่าเลยเด้ พุยยังอยู่สิเอาพุยมาเลาะว่านใส่ก็
เร็ว
หรือว่าได้ไรวะ
ใจใจ
หมู เขายายก็เริ่มขึ้นเลยพี่น้อง อ้อติดพยาธิคือกันเขาเฮาในหันกะ หมูหมูหมู จักหน่อยเพิ่นสิถือไม้แสกูเด้อ เขายายก็เออเด้คันบอนมันน่ะอันมันอันนั้นเนี่ยมันก็ไคแน่อยู่พี่น้อง แต่บ่มันห่างนี่มันก็เพิ่นมันสิขึ้นได้นี่ โอ้
อยู่อยู่อยู่กดกูนะโมอยู่กดกูอยู่ อยู่แห้ง
ข้าวเฮาอันนี้พี่น้อง
แห้ง
กำลัง กำลังอันเขียวกำลัง กำลังสิสัตว์ ฝนก็บ่มาใส่ เอาน้องถ่ายเด้อเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งเขาในหันเด้อ ไปย่างก่อนย่างก่อนพาน้องย่างลงลุ่มพู
บ่สิย่างไปนำ
อย่ามาได้มันสิเหยียบกกเขานะ เออบอนขึ้นบอนบ่ขึ้นเว้ย อย่าพากันมาได้ มาเบิ่งเขานี่พุ้ยบ่ทั่วนี่ หากันได้ลงมาเลาะมาริมพี่น้อง อยู่กับเด็กๆนี่นี่ขอบมันนี่ ขอบมันนี่พุ้ยมันบ่ทั่วนี่เห็นบ่นี่นี่ สิได้พุ้ยมาหว่านใส่นี่มันหอมบ่แตกกกแตกกอนี่ น้ำจมน้ำแจมันนี่ สิได้เอาพุ้ยมาซ้ำใส่นี่ สิได้เอาพุ้ยมาเลาะใส่อีก ไปลูกไปไปไปไม้พู ป้านี่เห็นบ่พุ้ยมันบ่ขึ้นนี่ มันหว่านพุ้ยบ่ทั่วนี่พี่น้อง สิได้เอามาลำอีกนี่ เห็นบ่ บ่อนมันจวกไปมันก็จวก มื้ออื่นก่อนจะสิได้เอาพุ้ยมาลำใส่ หากได้น้ำก็บ่มี หว่านพุ้ยใส่ถาฝนเนาะ ข้าวมันยังบ่ขึ้น มันหว่านพุ้ยบ่เสมอมันแหละอันนั้น ฝนกับปะส่วงดนอีหลีโลได้ ไปย่างย่างหน่อยย่างไปย่างลูกย่าง เออไปไปไป
บ่ได้
นะมุ
โอ้ยเดียว
เขาบ่งามปานใดพี่น้อง โอ้ติดพยาธิคือกัน เขาติดพยาธิคือกัน
น่าเดือด ได้นะ
เฮ้ยว่าอะ
แฟน
มึงเดินไปไปเบิ่งเขานั่นนี่อีกก่อนนี่ เสียพุ้ยมาเลาะใส่นี่ สำน้ำหมอกมันก็เปื่อยกินได้อยู่ดอกพุ้ยนี่ มื้อแลงบ่วะ มื้อแลงหรือมื้ออื่นวะ มึงดูนี่ เขานะมันบ่ได้กินได้แบบนี้นะ มันหว่านปุ๋ยนี่ บ่อนฝุ่นนี่มันก็งามนี่ มันต้องได้ลำพี่น้อง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไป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 ขึ้นไปไปไปขึ้นไป มาเห็นเขาเลยกระเตกหดหูใจนี่ เห็นกระเตกสิ ไปไปย่างขึ้นไปบ่มีคนอยู่เฮือนนะปะ ปะปะปะ
จะเดินบ้านงูนะ
ฝากเบิ่งฝากส้มให้ด้วยพี่น้องเด้ อย่างลูกย่างอีน้อยย่าง